ฉันเนี่ยรู้ใจคุณพ่อมากที่สุด คุณพ่ออยากได้ผู้หญิงคนไหน ฉันก็หามาให้ทั่วทั้งไทยและต่างประเทศ
และที่เจ้าคุณพ่อไปบ่อยประเทศอะไร
ปอยเปต ที่ที่เขาโปรดปรานและติดใจที่สุด เขาเก็บเป็นความลับอยู่แรมปี จนเพื่อนเขาเนี่ยออกจากห้องตอน6 โมงเช้า เด็กเขาดันออกมาห้องตรงข้ามพร้อมกันพอดี
ดังเอะอะโวยวายอะไรกันนะฮะ
ยังครับท่านยัง ไปยืนเป็นบี้สุกิจกันนะ
ดังเอะอะโวยวายอะไรกันนะฮะ
อันหรอก
คนคนเดียวจะฉันดิเสียงดังอะไรกัน
ลูกคุณพ่อ
ท่านได้หรอ
พี่หรอก
พี่ใหญ่
เฮ้ย
ยังไง พ่อ สวัสดีครับ อย่าไปฟัง
นายท่านครับ เอาการเอางานก่อนครับอย่าเพิ่งเอากาม
อะไรนะ
เอาการเอางานก่อนครับอย่าเพิ่งเอากาม
กะเพราไก่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะที่แคนทีนเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ได้บอกได้เลย ว่าใครจะได้สมบัติของฉัน เพราะว่าฉันจะกลับไปนอนกับเมียต่อ
นายท่านครับ
เฮ้ยอะไร
ประกาศสมบัติก่อนครับ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยบริการบริการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรพ่อ พ่อเย็นนะ
คุณพ่อถ้าคุณพ่อโดนมาจริง4 คนก็ช่วยคุณพ่อไม่ไหวนะฮะ
ยังไงครับ
ประกาศได้เลย
ฉันต้องได้เยอะที่สุด
มา
พี่ใหญ่
ไม่ใช่ของพี่หรอกผมบอกให้
สมบัตินี้ ใครจะได้ไป ผู้ที่ได้สมบัติของฉันทั้งหมดก็คือ เมียของฉัน
เฮ้ย คุณพ่อทำงี้ได้ไงอ่ะ
ทำไปแล้วไง
ก็พวกผมก็เป็นลูกอ่ะ
พวกแกมันเลวใส่ร้ายฉัน
ผมใส่ร้ายเลยคุณพ่อ
หลอกลวงประชาชนว่าฉันเป็นคนที่ชอบเที่ยว จริงๆแล้วไม่ใช่เลย กูเป็นคนดี
พ่อ
โอ้มึงยังนิ่งอีกเนี่ย บริการ
แล้วพวกผม
ไม่แบ่งอะไรพวกผมเลยครับคุณพ่อ
นี่ผมออกมาจากน้ำอสุจิคุณพ่อนะ
สิอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเหี้ยทั้งวันเลยเนี่ย เดี๋ยวก็พากูเพี้ยนไปด้วยเวร
เติมเกินมากนะมึง มึงห่วงมากเลยไงวะ
เฮ้ย คุณพ่อ ดึงเกงขึ้นหน่อยเดี๋ยวหลุดเสียเปรียบเขา ปึ๊บนั่นแหละคุกตรงไหนพ่อ
คุกอะไรล็อกคอดิล็อกคอล็อกคอแล้ว
ออกแล้วปล่อยอยู่เนี่ยออกแล้วหนู
กลับไปแล้วนะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย